สวัสดีครับ วันนี้ Kuu Mong ห้องพระและของสะสมนะครับ จะพามาชมเหรียญรุ่นเจริญพรบนนะครับ หลวงพ่อพัฒน์นะครับ ก็เป็นเหรียญที่ระลึกวางศิลาฤกษ์ร้อยปีนะครับ หลวงพ่อพัฒน์นะครับ ก็เป็นเหรียญรุ่นที่เป็นเหรียญเจริญพรบน แล้วก็มีลายเซ็นของหลวงพ่ออยู่บนเหรียญด้วยนะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็ตามใบรายการจัดสร้างนี่ก็คือจัดสร้างไม่ได้เยอะมากเลยนะครับ เรามาดูด้านในนะครับ นี่นะครับ เหรียญเจริญพรบนนะครับ อันนี้เป็นเนื้อ เนื้อลงยานะครับ ลงยาส่วนใหญ่จะจัดสร้างประมาณหนึ่งร้อยเหรียญนะครับ นี่นะครับ อันนี้หมายเลขสี่สิบหกนะครับ นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็น่าจะเป็นพิธีใหญ่นะครับ เป็นพิธีที่จัดสร้างหลายรุ่นนะครับ เป็นพิธีที่ปลุกเสกในวันที่ เก้า กันยายนนะครับ สองห้าหกสาม นะครับ เป็นเหรียญเจริญพรบนนะครับ อันนี้เป็นเหรียญลงยานะครับ ก็จัดสร้างจำนวนร้อยเหรียญนะครับ อันนี้ได้มาก็ได้มาเมื่อปีที่แล้วนะครับ นะครับ ให้ดูเนื้ออื่นบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ ลงยาจีวรนะครับ ถ้าลงยาจีวรก็จำนวนสี่ร้อยเหรียญนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้านะครับ เป็นรูปหลวงพ่อเต็มองค์นะครับ ด้านบนเขียนเจริญพรนะครับ วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ด้านหลังก็จะมีลายเซ็นของหลวงพ่อนะครับ แล้วก็วันที่ที่ได้เปิดจองนะครับ อันนี้หมายเลขเหรียญก็คือ สามเก้าสาม นะครับ จำนวนที่จัดสร้างก็คือ สี่พัน เหรียญ เอ้ย สี่ร้อย เหรียญนะครับ สำหรับเนื้อทองทิพย์ลงยาจีวรนะครับ อันนี้ก็เป็นลงยาจิงวรนะครับ ก็จะสร้าง สี่ร้อย เหรียญเหมือนกันนะครับ นี่หมายเลข สองห้าหก นะครับ ด้านหลังก็จะมีโค้ด ครับ ก็มาต่ออีกเนื้อหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อลงยาจีวรนะครับ จำนวนก็อยู่ที่ สี่ร้อย เหรียญนะครับ นะครับ ส่วนเหรียญที่เป็นเหรียญเนื้อธรรมดานะครับ อันนี้เนื้อทองทิพย์นะครับ ก็จำนวนจัดสร้างก็อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญนะครับ สำหรับเนื้อที่ไม่ได้มีการลงยานะครับ แล้วก็เนื้อที่มีจำนวนเยอะที่สุดก็คือเนื้อปีกเครื่องบินนะครับ สองพันสามร้อย เหรียญนะครับ จำนวนทั้งหมด ก็เป็นพระที่จัดสร้างไม่ได้เยอะมากนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ เจริญพรบนนะครับ ผิวเหรียญเนี่ยก็จะเป็นสายฝนนะครับ ทั่วทั้งองค์นะครับ ถ้าส่องดูนะครับ เนี่ยนะครับ ทั้งข้างหน้าและข้างหลังนะครับ จะมีสายฝนอยู่ที่พื้นเหรียญนะครับก็ถ้าท่านไหนชอบนะครับ ก็ลองจัดหานำมาดูแล้วก็เก็บสะสมนะครับ ก็ในอนาคตก็น่าจะเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่จะมีการหาเพื่อสะสมกันนะครับ เหรียญเจริญพรบนนะครับ เต็มองค์นะครับ อันนี้ตัวกล่องนะครับที่ระลึกวางศิลาฤกษ์ หนึ่งร้อย ปีหลวงพ่อพัฒน์นะครับ นี่นะครับ ก็วันนี้ Kuu Mong นะครับ ห้องพระและของสะสมนำเหรียญเจริญพรบนมาให้ชมนะครับ ก็ถ้าท่านไหนชอบก็กดไลค์แล้วก็ Subscribe ไว้นะครับ ในคลิปหน้า Kuu Mong ห้องพระและของสะสมจะนำอะไรเหรียญพระเครื่องหรือของสะสมอะไรมาให้ชมกันก็ฝากติดตามได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ